ถ้าร้านเนื้อนะครับดูก่อนได้ครับ
ครับ
ถ้าได้นานใหญ่นะร้อย
ใหญ่ร้อยจ้ะ
กุ้งอะไรอย่างนะแม่ยังไม่ใหญ่อัน
ขึ้นไปแล้วเนี่ย
กุ้งคัตเตอร์
เหลือ
ซาวเดียวเท่านั้นนะ
เจ้าเดียวลูก
ขาวใสๆเลยไส้อั่วน่ากินมากครับ
ขาว
สดสดเลย
อ้าว สวัสดียามแลงครับวันนี้เราก็จะพากันมาเดินดูของตลาดนัดกันนะครับที่ตลาดนัดแม่ออนกับคุณนุ้ยเอี้ยงอีกแล้วนะครับทักทายกันนะ
สวัสดีเจ้าตอนนี้เราอยู่สี่แยกร้องวัวแดงอำเภอแม่ออนเจ้าจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีเจ้า
เป็นตลาดนัดวันศุกร์ไปที่เราก็มาบ่อยนะตลาดนี้เพราะว่าของขายเปิ้นหลากหลายเจ้าแล้วก็วันนี้เรามาตามหาวัตถุดิบทำของกินกันเจ้า
ครับ ครับ
จะเป็นเมนูอย่างนี้รอติดตามเจ้าไปที่ปะ
ได้เลย
พาไปเดินกาดยามเย็นหลังฝนตกเนาะแดดก็ออกพอดี
โอ้คนมาเดินตลาดเยอะนะเนี่ยครับ
เราไปฟังโซนพื้นบ้านก่อนเนาะ
ได้เลย
อันนี้เป็นโซนของกินซุก
ครับโซนนี้ก็เป็นโซนของพื้นบ้านนะครับเราจะมาเริ่มเดินกันตรงนี้ก่อนนะครับ
ไปไปที่
อ่าเดินข้ามถนนก่อน
โอ้เป็นทุเรียนโดยขยะ
<laughs> เห็นแล้วก็อยากกินไปหมดเนาะ นี่สปะปิ้งย่างนะครับโอ้โห ครับ ปิ้งย่างปิ้งย่าง อ่ะ โอ้โหมีคนเดินเยอะเนี่ย
เอาโตเกียวไหม
โอ้ขนมก็น่ากิน
เนื้อก็มีเนื้อ
โอ้
เอาอย่างดีครับร้านเนื้อนะครับดูก่อนได้ครับ
ครับ ร้านเนื้อร้านเนื้อ
วายไม่เป็นห้อยเลยนะ
ครับ สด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 นะครับ
ดูก่อนได้ครับดูก่อนได้ของครับ
ครับ
ปูเนื้อก็มี
<laughs>
อืมโอ้โทษนะ หัวก็ไปเอามกหัวบอก
เนื้อเอ็นหวกลูกออส
ใส่ขี้เล็บหน่อยค่ะเจ้านี้
เจ้า
ถ้าได้นานใหญ่นะร้อย
ใหญ่ร้อยจ้ะ
คิดก่อนคิดก่อน
คิดเมนูก่อนครับ <laughs> วันนี้คิดเมนูก่อนครับ โอ้หมึกย่าง โอ้วันนี้ตลาดคึกคักกันเนี่ย อืม ก๋วยจั๊บก็น่ากินนะเนี่ย
ของกินของหวานเยอะมาก
ครับ
กบบอเขาเงียบไปแล้วเนาะรู้ต้มยำกบในเมือง
มีไก่เมืองมีกบนะครับ
ไก่เมืองค่ะ
สดสดมะนาวสดสดเลย ข้าวสาลี
ข้าวสลีซาวบาท
อี โอ้ขนมตาลก็มีเจ้า
ขนมลูกตาล
ไก่ตัวก็ได้ร้อยบาทอ่ะ เหมาะเหมาะเหมาะ ไก่เมืองตะเต้เนาะ ได้เลยลูก ร้อยหกสิบอยากกินยำจิ้นไก่เลยก็เด้อเปิดขอคิดเมนู
อยากกินอาหารเมนูเมืองเหนือ
อันโล
หลัง
เหมาะขนาด
แอบสนใจใช่ไหม
เสื้อ
คนเผาเรียบร้อยนะ
เออเผาเรียบร้อย
มวนหม่ำกำมวนหนึ่งแล้วเนาะ
นี่เจ้า
อ่าเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเดินดูก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดินวนแป๊บหนึ่งกำลัง
แอบสนใจไก่เมืองครับป่าได้ อะไรนะข้าวสาลีก่อนละ
ข้าวสลีข้าวสลีถั่วเน่าเมอ เจ้า ครบก่อนนะเนาะ
ถั่วเน่าทรงเครื่องกบ
กระเทียมห้าสิบบาทกิโลนะเจ้ากระเทียมเจ้า
โลละห้าสิบ ครับ
แกนยำอยู่ ไม่อ่านค่ะไม่ใช่ค่ะตายลงดูบนโถ
โอ้
อย่างน่ะ
กุ้งคัตเตอร์กุ้งคัตเตอร์
กุ้งตัวใหญ่ขนาด โอ้เป็นไปแล้วเนี่ย
กุ้งอะไรอย่างนะแม่ยังไม่ใหญ่อันเหนือ
กุ้งคัตเตอร์หูจักกอ
ฮะ
กุ้งคัตเตอร์
กุ้งคัตเตอร์
เจ้า
อย่างน่ะ
พันคัตเตอร์เนี่ยโอ้เป็นไปแล้วเนี่ย
กุ้งคัตเตอร์กุ้งคัตเตอร์
บ้านเฮากะเจ้า
บ้านเฮาเนี่ยกะ
ครับ
น้ำเหมืองนะแม่
ฮะ
อันนี้มีกออีหวกมีกอ
น้ำเหมืองนะแม่ นั่นเอาไปมกแอปเอาไปมกไข่หอตาไดน่ะ
ห่วงหมดแล้ว ห้าสิบ
ห้าสิบเอาไปมก
ห้าสิบบาทเนาะครับ
กุ้งตัวใหญ่ขนาด
อ่ะ
กุ้งล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์
คัตเตอร์
โอ้แบดแต่เนาะ แต่แน่ๆก็มีให้ยายพรอีกกันนี่
ครับ อ่ะ
ช่วงนี้น้อยหนาน้อยหนา มาน้อยแน่ยายหลานของ
โอ้ไก่เมืองก็เยอะ
ไก่เมืองก่อนนะไปดูก่อน
ครับ <laughs>
แกงแค่สิบบาท นี่ขนมนี่ลำขนมนี่ลำ
เจ้า
เพื่อนเอาวันนี้ เอาล้วน
อันตรายดีจ้ะ
กล่องตะไหน
ล้วนเนาะ สาวบาทเจ้า
สาวบาท
โอ้อย่างบะโคมมีแล้ววะ
เจ้าประคมนี้เพิ่นเอามาส่งให้ตังปะเมียง
ตังปะเมียงเทพเสด็จเนาะ
เจ้า
ของกินบนดอย
หน่วยบะขม
มะขมก็คือไม่หวาน
จ้าไม่
เกิดท้อน
ไม่หวานไม่ขม
ใช่ว่า
บะโคมกระท้อนกระท้อนไม่ใช่บะหวานนี่เนาะ
ครับ <laughs>
ฮะไม่ขม แต่มันขม
จ้า <laughs> เข้าคั่วคั่วเองห้าบาท
ห้าบาทห้าบาทซื้อหน้าก็บ่ได้
เจ้า เจ้า
มันจะเหม็นหืนเอาอันเดียวน้องต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้
เจ้า เอาเอาถ้าเราเจ้าบ่เสี่ยงเราก็เอาใส่ตู้เย็นท่าน
อยู่ได้เมินกะ
อยู่ได้เมินเจ้า
เจ้า
อยู่เป็นปีๆ
อ่า ขนมลิ้นหมา
เจ้า
<laughs> อ๋อน้องๆบอกว่าร้านน้ำตรงนั้นอร่อย
มาพาพี่ไปหน่อยสาวๆตามสาวๆไป
<laughs> อ๋อน้องๆบอกว่าร้านน้ำนี่อร่อย ชาบ้านเชอเหรอ
ก็สาวๆปามาดูปามากินร้านน้ำอร่อย
อ๋อขายร้านอยู่ร้านน้ำตรงนี้นะ
โอ้อันนี้ขวัญใจเด็กๆ
<laughs>
เอาน้ำอย่างดีเจ้าอ่ะ
อ่าคุณนุชอะไรดี
มีหลายน้ำเลย
ครับ
หลายน้ำเลย
<laughs>
แซวห้าแซวห้า
อ่าคุณเลี้ยงเจอของโปรดอีกแล้ว
เออทุเรียน
<laughs> โอ้โหทุเรียน
มันได้มันเบานะ ทุเรียนได้ได้ครับ
ครับ
บ้านไหนนี่บ้านแม่ออนนี่กับเจ้า สามน้อยแม่ออน
อันนี้แต่งตัวนี่ไปฟ้อนไหนมาเนี่ย
ไปฟ้อนไหนมา
ชุดพื้นเมืองค่ะ
อ๋อชุดพื้นเมือง
แล้วอยากถึงแนะนำให้ปีมากินร้านนี้
ร้านนี้น้ำน้องกินหลายรอบแล้ว
ขอบคุณครับ
อ๋อน้องๆแนะนำมาโอ้เป็นพรีเซนเตอร์ร้านนี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยแน่นอนแต่เลยอ่ะ
ปิดใจให้ร้อยหนึ่งให้คนเดียวเท่านี้
โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณพี่เขาเลยเนี่ย ขอบคุณนะคะ
เราจะมาแนะนำตัวก่อนสาวๆมาแนะนำตัวก่อน
น้องๆแนะนำ
ไปแนะนำกับพี่เขาก่อนไป
นี่น้องหยาง
ชื่อน้ำลิน
มาอันนี้มาสั่งเลย
น้ำริน อาเร็วอาเร็ว
ไข่มุกนะ
พูดล้อพูดล้อพี่เชียร์แล้ว
มาแลกตัวไปเลย
อ่ะสาวชื่ออะไรกันเนี่ยชื่อน้องอย่างเจ้า
ขอบคุณนะครับ
พี่น้องอย่างเจ้า
คือออนแอนค่ะ
ออนเอ็นอ๋ออีกคนนะอีกคนนะอ่ะชื่ออย่างเจ้า
คนหลังคนรอคนหลังคนรอ พี่เชียร์
ชื่อเชียร์เจ้า
น้องเชียร์เนาะโอ้ นู่นน่ะหนุ่มหนุ่มน้อยหนุ่มรอ
ธันวาครับ
อ๋อโอเค
เดียว
โอ้แต่ละคนนี่ชื่อน่ารักนะเนี่ยครับ
ลำก็เจ้าเลี้ยงน้ำน้องๆค่ะน้อง
เจ้า
ครับ
ชาไทย
น้องแนะนำมากิน
ว่ามาอุดหนุนบอกบอเลี้ยงน้ำแหม
ชาไทยชาไทยกาลูก
ครับ
ไปเลยครับ
เอาอย่างดี
ขอบคุณมากเลยครับพี่
อันไหนหวานน้อย
หวานพอดีแต่ว่าหวานไปเยอะ
หวานมาเยอะเนาะชามะนาวก็ได้ เพราะท่านกินชาก่อนนอนนอนหลับ
ชามะนาวเนาะ
อืม
ชามะนาวเทเบาสุดละเข้มข้นมากมันขายหลายปีแล้วครับ
ครับ
แม่นครับกันนัดคือมักจะอยู่โซนดอยสะเก็ด
เออขายหมดอยู่แล้ว
อ๋อขายไม่แพงเนาะขายไม่แพงครับ
ครับ
เราเราออนกวักมาล้านนี่
อ๋อ
เอฟ ซี เด็กเยอะเลย
ถ้าดอยสะเก็ดก็แกอันต้นยางอยู่เข้าไปนะ
อ๋อ
อืมอ่าได้แล้วครับ
บ๊ายบายขายดีขายดี
<laughs> ขอบคุณที่แวะ มาแนะนำครับ
ข้าวจ้าชามะนาวหนึ่งแก้วเท่าใดนะชามะนาว
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อรวมรวมขอบคุณครับขายดีขายดีเช่นกัน
<laughs> อ่าได้แล้ว
ไอเอาหน้ามาครับเขียวเขียว
เมาเอาแค่เดียวพอแล้ว
แค่เดียวแล้วครับแค่เดียวพอละกินด้วยกัน
ขอบคุณนะครับ
ขายดีขายดีนะครับ
ครับผม
ครับ อ่ะร้านนี้ขวัญใจน้องๆนะขวัญใจวัยรุ่น
จำหน้าปากกาไว้เนอะ
<laughs> นี่คนนี้ครับ
ชาบ้านเชิญนะครับฝากตัวครับผม
ครับ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับ
เข้มข้นมาก
ขอบคุณครับพี่
ชามะนาวลำขนาด
ป่ะเดินดูต่อเนาะ
อร่อยอร่อยพี่ทิพย์ โอ้เพชรมันขายซาวบาทหายใจแหะ
สาวบาท
อ่า
เฮ็ดอย่างเฮ็ดลมก่อน
เจ้าอีแม่ที่
ครับ
ลม
ขายซาวเดียวแต่อ่าลูก
ซาวเดียวเท่านั้นนะ
เจ้าเดียวเท่านั้นจ้า
อันใดแม่นี่ เจ้า อันนี้เป็นเฮ็ดดินนะลูกสองจาน
มาให้ดินกันแม่
โอ้
เจ้าเฮ็ดเอ้ยโอ้ย
เฮ็ดดิน
โอ้ย
เฮ็ดดินนี่จะได้กินเนี่ย
เอานึ่งก็ได้เอาแกงก็ได้ลูกนึ่งกันนะพี่ทาอร่อยลูก
อ๋อ ครับครับ
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกัน
ขายดีขายดี
เจ้าขอบคุณเจ้า
ไปต่อต่อ
น้ำปั่นก็มีลูก
อ๋อน้ำปั่นก็มี
น้ำปั่นแก้วละสิบบาท
สิบบาทเท่านั้นเนาะขอบคุณค่ะแม่
ครับ ไปเดินต่อเดินต่อ
ของทอดของ
อ่ะอันนี้อะไรเป็ด
เป็ดพะโล้ลวกจิ้มหมูหมู
มี หนอนไหม แมลงนะครับ
ดาว
ซูชิ โอ้คึกคักแล้วเนี่ย
อันยำหนอ
ยำนอมาแหมไล่ยำนอเฮ็ด
ยำนอ
ยำหนอยำหนอเฮ็ดแดง
นึ่งโอ้โหนะ
น้ำพริกแกลมไข่ผึ้ง
รังผึ้ง ขาวๆใสๆเลย
ไข่เพิ่งขาวขาว
แถบน้ำปูอ่อยๆอันนี้น้ำพริกเฮ็ด
ครับ
น้ำพริกแก
ปูก็มีเนอะ
ลม
ลม
ปู
อืม
โอ้ปูยาปูนาปูนาเนาะ
ปูนาปูนา
โอ้เมื่อไหร่นี่แม่มาเมืองเมืองตั้งนแนวคนเนี้ย
ครับ โอ้นี่ของเมืองเหนือเลยนะเนี่ย <laughs> ครับ
ของโบราณนะมาได้ต้องมาแวะ
เห็ดก็มีเนาะ
เจ้า
เพิ่งก็มีเฮ็ดก็มี
เฮ็ดก็มี
ครับ
เฮ็ดก็มี
ขายดีขายดีเจ้า
เจ้าเจ้า
พูดอยู่แต่กินอย่างดี
เจ้า
อ่ะ
โอ้
ของกินเมืองเมือง
นี่แกงกับก้อยหลามบอลแกงบอล
ข้าวส้ม อันนี้แกงบะป้าที่หลามบอน
ครับ
แอปอย่างเจ้านี่
นี่หอมเรื่องจิ้น
ไก่
อ๋อนึ่งจิ้
ไก่เจ้า
ห่อหนึ่งจิ้นไก่
นไก่เนาะไม่ใช่ปลาเนาะ
เจ้า หอมเรื่องจิ้นไก่เจ้า
หลายอย่าง
ห่อละสิบบาท
สิบบาทเท่านั้น
สามถุงห้าสิบเจ้า
สามถุงห้าสิบ
เจ้า
พี่ของน้องถุงยังมาใหญ่ขนาดเนี่ยขอทุมาภัยหนูพี่คนนี้
ครับ โอ้ได้เยอะมากอะ ลามบอลเนี่ย
ป้าทำโมสังเกต
ไอ้นักมือ
นักมือไปเลย
เจ้า
กินเอ็มเอ็มไปเลยสามถุง
<laughs>
กินอิ่มๆ
ห้าสิบ
จุกเลยเนาะครับกินข้าวข้าวนึ่ง
ไปเลยเจ้า
ยี่สิบบาทเท่านั้น
เนาะครับ ขายดีขายดีนะครับ
หนังควายกับเจ้า
เจ้า เจ้า
เอาไปตุ๋นเอาไปยำหนังเนาะ ยำหนัง
ครับ
ได้แล้วเจ้า
น้ำพักก็มีละแฮ
อ้าว
ไม่เอาปะแตงสามบาทเจ้า
น้ำพักก็มีเจ้า
ครับอ่ะเดินต่อเดินต่อ
เจ้า
โอ้นี่ของ
เสาวรส
นี่ของใครหลายเนาะที่ฝนตกอีแม่มาหรือยัง
ของเยอะครับวันนี้
มาแล้วเจ้า
เรียกว่าคนจะน้อยแม่กล้านักเหลือเก่า เฮ็ดแดงเจ้า
เห็ดแดงก็มา ปูนาเนาะ
หมูนาเจ้า
ที่พอมาความนะสิบบาทว่ะ
สิบบาท
โอ้เนี่ยสามส้มพร้อม
ส้มพร้อม ตามเองเนาะ
พร้อมโซะ แม่แป้งนี่ได้เนาะ โคน้อย
โอ้โซนเห็ดโซนเห็ดครับอันนี้เห็ดโคนน้อยเนาะ
เจ้า
ครับ
กรุบกรุบกรุบ
คนหลวงเลยนะ
ให้หลวงกันเนาะก็ได้นะ
อันนั้นร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย
ร้อยเดียวกะ
เดียว
แล้วเหลืองๆนี่เห็ดเนี่ยครับเนี่ย
เห็ดฟาน
เห็ดฟาน ครับเห็ดหลายชนิดนะครับ
ให้ฟันก็ลามเอาไปมันหวานเนาะ
ครับ
ให้ฟันก็หวาน
เห็ดแดง
เฮ็ดแดงก็งาม
โอ้เห็ดยังเยอะอยู่นะเนี่ยเนาะ
เนาะ ช่วงนี้เนาะเฮ็ดออกสำรองเดี๋ยววนสำรองถ้ามีอย่ามาเอาเลย
อ๋อ ครับ ปลาส้มพะเยาเนาะ
อันนี้บะถึง
ใครอ่ะ
สองตัวร้อยไป ไส้อั่วก็มีนะจ๊ะ ปูเป็นๆก็มีนะจ๊ะ
เป็นจ้า
ไส้อั่ว ย่างถ่านหอม
โอ้โหไส้อั่วน่ากินมากครับ
ๆไส้อั่วกรอบๆ
โอ้นี่
โอ้เป็นบา
ปลาดุกย่าง
ตลาดคึกคักเป็นพิเศษ
โอ้นี่ของเยอะนะเนี่ย ของกินสุกข้าวหวาน ผักสดมากมายผลไม้นะครับหลากหลายเหลือเกิน
เต้เห็นว่า
ครับ
เฮ็ดบ้านเฮากะ
โอ้เห็ดที่นี่เยอะนะเนี่ยโอ้ไปทอดก็น่ากิน
หลวงปู่ล่าเนี่ยจ้ะ
เฮ็ดบ้านเฮาดอยนี่กะ
ดอยปะตึงหลวงปู่ล่านะจ๊ะ
ดอยปาตึงหลวงปู่ล่าเฮ็ดแดงออกหน้านี้
เจ้า เฮ็ดแดงเฮ็ดขาว
ข้าวปะเฮ็ดของกิน
เจ้าเฮ็ดดินหมดแล้ว
เฮ็ดดิน
เฮ็ดดินประเภทเฮ็ดแดงเรามันน้อยๆเจ้าสีม่วงน้ำอ้อยน้ำแป้งอะเจ้า
สีม่วงค่ะก่อ
ครับ
เฮ็ดหน้าม้อย หรือเฮ็ดดินเนาะแม่ก็ยิ้มหวานหวานเนาะ
ทั้งเห็ดทั้งหน่อนะช่วงนี้เนาะครับ
ไส้กรอกอีสานก็มีมีสปะ
ครับหลากหลายหลากหลาย
ของหวาน
ครับ
ได้ละ โอ้ปูอ่องก็มีปูอ่องปูอ่องอันนี้ของแท้นั่นของแท้
ปูออง
ปูไข่ โอ้ได้งามแต่งามว่ะ
ที่นี่เห็ดเยอะ
แค่บ้านเฮานี่ สุดยอดได้ลม แค่สิบบาทว่ะ
สวยๆนะเนาะ
ตำน้ำพริก
จานห้าสิบนะครับ
เอาไปจีแต่น้ำพริกหอมๆเอาเอาไปที่ยากอ่ะพริกเห็ดลมอ่ะ
ได้หมดแล้วแต่คนเองเลย
แม่มางามห้าสิบแต่กะ มาได้เลยเนี่ยนี่ไปขายแล้ว
อันนี้อันนี้ร่อน
เออเอาเนี้ยเอได้อยู่แต่น้ำพริก
อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้ห้าสิบ
เอาไปจีเนาะ
สรุปคนเอง
งามเนาะ
จัดเห็ดแล้ว
ได้เนอะที่อื่นราคานี่เนาะ
<laughs>
รอก็ได้จีนุ่ม ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้เห็ดแล้วครับ
สามสิบเท่านั้นขอบคุณค่ะ
ข้าวซอยสี่เจ็ด
ขายดีขายดีเนอะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณเจ้า ถอดถอดเลย
ใหม่ๆ
อุ่น
อาหารไปฮะนู่นทอดอยู่ตรง
เลยค่ะ
ข้าวฟืนกินบ่อยละ
นั้น พ่อค้าแม่ค้าก็เห็นเราครับดีใจครับผมครับ อาหารไทยก็ไม่พลาดนะครับมาขายแล้วก็ ทุเรียน ครับ ไก่นึ่งสมุนไพร
ไปกันเถอะ
หลากหลายเนาะ
ฝั่งนู้นเดี๋ยวเป็นโคกิซูเข็มหน่อย
ครับ
จะออกรถออกตรงนี้เนาะ
นี่
สดๆเลยนี่
ครับ ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป
อ๋อ
ปลาบึกโอ้โห
อันนี้เป็นปลาเบิกเจ้าที่เพิ่งขายตลาดหลายตลาดเลย
ครับ
ขายดีตลอดถ่ายถ่ายถ่ายไปเมื่อใดนี่คนดูหนักตลอด
ตัวใหญ่จริงๆ <laughs> ขายดีครับเนาะ
ค่ะ
ครับโอ้โห
ค่ะ ได้
อ่ะเดินไปเดินมาคนนี้ยังวกมาซื้อไก่เมืองนะครับ
โอ้ยไก่ยังกำลังตัวยัง มีกิโลป่ายน้อยเดียว
อันนี้ขายยังไงครับ
ร้อยหกส
ร้อิยหกสิบนะครับอ่าคุณแม่เนาะครับ
บ ติ๊กมาซื้อไก่ไปยำจิ้มไก่ถ้าอยาก
ครับ
นี่ใจก่อน
อาหารเมืองเมือง
โดนเดือด
ใส่ปีก็แกงใส่ปีก็
ใช่ก่ะ นี่โอปีกับบ้านอ่ะเอาปีอะ
แม่แต่
มันเล็กแถมปีคือหัว
โอ้ขอบคุณครับแม่ค้าใจดี
คุณหลายๆ
ได้ฟรีมาหัวหนึ่ง
พักไทยมีเปลเลอร์แมวพักคุณปอ
<laughs> ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆขายดีขายดีครับนี่โซนผักเยอะแยะมากมาย คุณพ่อบอกว่าถ้ามีผักไผ่จะแถมผักไผ่ให้ด้วย <laughs> ครับ เยอะแยะมากมาย
อย่างมูนี่
ครับ
บจุน ให้สองเมนูยำจิ้นไก่ครับน้ำพริกเฮ็ดลมนะพี่ทิมนะ
ครับว้าว